ไอ้รอย วันนี้ยาวโล
มือลงเป่าสองเท้าก้าวเข้ามาใครยังโสดไม่มีหญิงเข้าหามาเกยมากายมากอดมา
วันนี้ยาวโล
แว่นดาวแฉกแหกใจหญิงสาวภาคแชมป์สไลด์เข้าหาแว่นลายทางล่าผู้หญิงแว่นกระต่ายให้หลายคนหลงแว่นหาทางไม่ห่างหญิงแว่นดูดหญิง
นะจะให้นาพอโชหนึ่ง
เอาอันนี้ไป
เออ ตอนนี้หน้าเราเองแล้วไหม
เฮ้ย จำไว้นะแว่นนี้ใส่ได้ครั้งเดียวหรือห้ามถอดถอดเมื่อไหร่
ตอนนี้ครับ